ร้อนหนาวบ่
หนาว
ร้อนก็ร้อนหนาวก็หนาวเลย
บ่แม่นสิเบิดมื้อบ่มื้อนี้
เดี๋ยวก่อนก็2-3 วัน
ตกมาตกใส่งานพอดีบัดนี้
อากาศคนละวันคนละวันกับผู้บาเลยบ่
มื้อละอย่างเลย
ตอนนี้ครูบาว่าฝนตกมันก็ตกแท้ก็แล้ว วันก็ต้นวันต้น
ตกเลย
จะแล้วลงทางเช้า
อืม
เป็นก่อน เดี๋ยวพร้อมแล้วกล่าวคำบูชาพระรัตนตรัยพร้อมกันนะครับ Iminā sakkārena taṃ buddhaṃ abhipūjayāma. Iminā sakkārena taṃ dhammaṃ abhipūjayāma. Iminā sakkārena taṃ saṅghaṃ abhipūjayāma. Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā. Buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Svākkhāto bhagavatā dhammo. Dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho. Saṅghaṃ namāmi. Mayaṃ bhante visuṃ visuṃ rakkhaṇatthāya tisaraṇena saha pañca sīlāni yācāma. Dutiyampi mayaṃ bhante visuṃ visuṃ rakkhaṇatthāya tisaraṇena saha pañca sīlāni yācāma. Tatiyampi mayaṃ bhante visuṃ visuṃ rakkhaṇatthāya tisaraṇena saha pañca sīlāni yācāma. Namo tassa arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Pāṇātipātā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi.
Adinnādānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Kāmesu micchācārā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Musāvādā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Surāmerayamajjapamādaṭṭhānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi.
Imāni pañca sikkhāpadāni. Sīlena sugatiṃ yanti.
Sādhu.
Sīlena bhogasampadā.
Sādhu.
Sīlena nibbutiṃ yanti. Tasmā sīlaṃ visodhaye.
สาธุ ต่อไปกล่าวคำถวายทาน Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Imāni mayaṃ bhante bhattāni saparivārāni sīlavantassa oṇojayāma. Sādhu no bhante sīlavanto imāni bhattāni saparivārāni paṭiggaṇhātu amhākañceva mātāpitu ādīnañca ñātakānaṃ sabbasattānaṃ dīgharattaṃ hitāya sukhāya. ข้าแต่ท่านผู้ทรงศีลผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ซึ่งภัตตาหาร กับทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้ แด่ท่านผู้ทรงศีล ขอท่านผู้ทรงศีลจงรับ ซึ่งภัตตาหาร กับทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้ ของข้าพเจ้าทั้งหลาย เพื่อประโยชน์ และความสุข แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย แก่ญาติทั้งหลาย ทั้งที่มีชีวิตอยู่ และล่วงลับไปแล้ว มีบิดามารดาเป็นต้น และสรรพสัตว์ทั้งหลาย สิ้นกาลนานเทอญ
สาธุ ถวายในศาลา
สี่มือซ้อน
ปิดประตู ปิดประตู
ไว้เนาะ ไว้เนี่ย ให้ปิดประตูไม่ให้เอารถแล้ว
คน
<laughs> ได้ยินไหม ไม่ได้ยิน วันนี้ เรา ปฏิบัติธรรมไปกับสายฝนก็แล้วกันนะ เปลี่ยนบรรยากาศบ้าง หลายคนบ่นมาร้อนร้อนมานานแล้วนะ วันนี้ไม่ต้องบ่นว่าร้อนแล้ววันนี้เย็นสบาย ข้อดีของฝนตกก็คือมันเย็นสบายเราอยู่ที่ไหนก็ได้นะ วันนี้ก็ถือว่าเรามา ปฏิบัติธรรมกันเองนี่แหละพวกเรานะ หลายคนก็คุ้นเคยกันหมดทุกคนแล้วนะไม่ยาก ช่วงกลางวันเราก็ หาที่หลบฝนดีๆแล้วก็ ภาวนาไปนะปฏิบัติธรรมของเราไปทำใจให้เย็นสบาย ก็มันไม่มีอะไรต้องรีบร้อนแล้ววันนี้เรามา ทั้งพักผ่อนด้วยเรามา ฝึกหัดจิตใจของเราด้วยนะ ช่วงกลางวันก็ ช่วงบ่ายแล้วก็มาฝึกสมาธิด้วยกันนะ ช่วงภาคบ่ายโมง ช่วงเย็นถึงจะมีการบรรยายธรรมนะภาคบ่ายจะมีการนั่งสมาธิแล้วก็พาสวดมนต์นิดหน่อย วันนี้บรรยากาศมันก็เย็นสบายดี เราก็ไม่ต้องมีอะไรที่จะต้องรีบร้อนนะ ทำไปตามเวลาตามกำหนดของเรา ฝนก็ส่วนฝนไป สัก 10 โมงก็ค่อยมารวมกันรับศีลแปดกันนะ สำหรับผู้ที่สมาทานศีลแปดก็มา ที่ศาลานี้นะ 10 โมง 10 นาฬิกา มารับศีลแล้วก็ทำวัดเช้ากัน เสียงมันดัง เอานั่งสมาธิไปก่อนก็ได้นะฝึกสมาธิไป วันนี้น่าจะตกทั้งวันแหละวันนี้นะ แล้วเราจะทานข้าวตรงไหนดีไม่รู้ เอาตรงที่ได้ก็แล้วกันเด้อ เอาในศาลานี้ก็ได้ ทานข้าวด้วยกัน เตรียมหยาดน้ำรับพรกันก่อนเนาะ รับพรกันก่อน ยะถาวาริวะหาปุราปริปุเรนติสาครัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สมิชฌตุ สัพเพปุเรนตุสังกัปปาจันโทปนรโส ยะถามณิโชติรโส ยะถา สัพพะโรโควินัสสตุ มาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีฆายุโกภวะ อภิวาทนาสิลิสนิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธัมมาวัฏันติ อายุวันโนสุขัง ภาลังอายุโทภรโทติโร วันนาโทปฏิภาณโท สุขัสสะทาตาเมธาวิสุขังโสอาติคาจติ อายุงทัตตวาพลังวันนังสุขันจาปฏิภาณโท ทีฆายุยาสวะโหติยาทายัตถุปปาชติติภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตา สัพพพุทธานุภาเวนะสัทธาโสทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตา สัพพธัมมานุภาเวนะสัทธาโสทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตา สัพพสังฆานุภาเวนะสัทธาโสทิภวันตุเต เอาหาที่ <laughs> สะดวกเนอะ เอา